มาซื้อหอยปังพ่ร้องเลยโล 1, ห 10, 000, 000. นึ่งหาสิบันกี่ตมให้นนนหนีจ้าตต่มเด้อตันีเด้อนม่รู้จะเต่มโลละหาสิบกี่งจะซื้อไปฝากเอื้อยเพิ่นไปฝากไอ้เปิงน้ำเนี่ย กบโลหกสิบเนาะในเครื่องโลซัสิบตัวนี้โันะ่<อ>ตัวนี้โแตัวใหญ่ปได้แทาปลามาถืกเทมปออึดเนาะ่ะ no. <c oughs> สบายดีเดอร์พอนี่น้องเอฟซี FC สุขสุขสขัน <c oughs> กำลังมาเต้นนั่นไง บาสิคุดเงีไยไปใส่ไวดกอบอยู่นี่มันแดดซองเมอเลยคือถือดีวะชบ้ทั้งเถื่อนอันมละมึง้านี่ก็เสียบอ๋อไปปิกายานหาโตดี่งฮะกะลงใส่เหรอ ต้องแดงกมันนี่เนาะบุถึพี่น้องเลยพี่อักกันดิตอนนี้กำลังมาแต่หน้าพี่น้องหน้าไอ้ดอนไปนอนพุน่นเมื่อคืนนี่ไาสิคุดเนียไปใส่ปเป็ดกบทางเบิงมาเพราะว่าพีเอฟซีเพิ่นมาเดียนยบานเนาะไม่เป็นขึ้นที่สองละ มาหนซอยอือกันหอยว่าจ์จิซือ้อหอยไปเห็ดกินซืพีเอฟซีเพื่อนกินพี่อ้อยครับพี่น้องมาเด็ดมานอนอยู่บ้านกำลังสิขามเหือ่อซือหอยมาสามโลพี่น้องไอเฟิงองฝากโลนึงหอยปังหอยเอียงหอยกีกระต่าย rồi thôi đấy hàm, rồi há zip buộc, cái hàng khnạp, mặt thục quân, vào đây má hoắt bận, kืน nỳ đi nọ nãi nha cả nhấp đen thìn nọ hầy, nhàng say sút tuổi cao, dứt hẳn ảm đạm ừ, kinh hải không vơi ảm đạm nè, mới <laughs> đen cái gì ảm ะหยัดนามวงนี้นี่เดี๋ยวมาในถ่ายบรรยากาศให้บึง้งพอดีว่าใอ้เอื่อยเพิ่นหลางห้อยว่าสิตบเนาะตบห้อยอันปังกินพี่น้องเลยหรือว,ว่าห้อยขี้กระต่ายพอดีสิถ่ายบรรยากาศอยู่อยู่บ้านให้บึ้งเนาะพี่น้องเมื่อนี้ก็มีแขกพี่อ้อยน่ยแหละเพิ่นมา มาหอด้านนี่กับทักทายเพื่อนพี่น้องกันหน่อยสิไปถ่ายคลิบน้ำพึ่นให้บึงด้อดส่วนนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องด้อดฝากเป็นกำลังใจให้กันแน่นอะพี่น้องส่วนนี้กับสีพยายามลงลิบทุกให้นไนได้ทุกมืึงเนาะพี่น้องเพราะว่าไก่สีเบืดเดือนเลยแหละไก่สีสิ้นปีแล้ะส่วนนี้โฆษณาดีดีพี่น้องเลย บิวห้าบลายแต่ว่าเงินโฆษณากับขืนดีเนาะก็ได้ว่าพิพยาญามถ่ายคลิปลงทุกมือบัตพี่น้องฝากเป็นกำลังใจในเด้อเบิ่งคลิปให้จบเนาะพี่น้องบอขามโฆษณาที่สำคัญก็ฝากกดไลค์ให้เนี่ยบรรยากาศอยู่บ้านเงียบเงียบพี่นองงอ้องเงียบดีๆหรอหัวพิ่นมักแบบนี้จกบอเนาะ อยู่บ้านบ่ค่อยนบ่ค่อยมีบ่องไปแล้วพี่น้องอยู่บ้านเขาก็อยู่จังซิเนี่ะอยู่ไปเงียบๆไปบ่มีตลาดบ่มีบอลออกไปดินไปนันไปนี่เนาะจากพี่เป็นจีมากแก่บอเป็นมาคขังแหลกอีกเห่นทุกคนวันนี้อากาศดีพ้นบ่ตกเปื้มือ ข้างมึงมาสวงแดงๆสิตกมาจากขันฝนโปตกกะเอ,าเอ,าเอา้าๆแน่แต่กะโอเคพี่น้องเพราะว่าทางมันโมนเปื่อนขันฝนตกเนี่ยออกไปใส่มาใส่กันยาดีวิวเขาหน้าเด้อพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่คุณสะได้กินอยู่แล้พวพี่น้องเขาหน้าบานนไดเดือดมืดปีนี้หน้าปีนี้บ่ค่อยงามพี่น้องเอ้ยเพี้ยลง ข้างๆรอบๆนี่ก็ไม่เป็นต้นกล้วยเนาะพี่น้องวานนี้ก็บอกคิดว่ามันสิเกิดไใบไปนี่เด้ผ้าแต่อันปรับหนาดินใหม่แล้วก็เอื้อยเพิ่นเอากล้วยมาปลูกเอื้อยกับเม่นี่ปลูกไใบเลยกับปะเป็นมืดพี่น้องเลยทั้งมักกุ้ยทั้งมัก้าวเนาะเพิ่นไปซื้อมาปลูกก้อนน้ำหมอกน้ำใหม่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์อยู่พี่น้องนี่ นามถ่วมมันกับบุบบเป็นยังเนาะมากอยู่พี่น้องแบบนี้กันเนะแต่เสียอย่างเดียวคือแบบนามถม่วมได้กะบบ้านผากนามเนาะรถเขามาบวขอดใกรตัวเมืองใครบอนหานไครสิงคายของบมกทัวพี่น้องเลย เถ้ก็เป็นนะทางนั้นก็ปลูกต้นกล้วยเบิดได้พี่น้องถ้างนั้นบ่ค่อยหง่าบดได้มันดินบ่งามเนะาะแต่ก็พอได้ได้ตัดตัดขายน้ำตัดกินน้ำตัดแบ่งผู้นั้นผู้นี้เด้ไพี่น้องอนะู้ขาวแทน้นี่สะอาดบ่งหงามนี่วิวหน้าให้พี่น้องเบิ่งกันซะเมื่อนี้ สิพยายามถ่ายคลิปให้มันได้ทุกมือนพี่น้องเลยพี่บาช่วงแดงๆวันนี้อาจจะออกไปหน้าไอดอนแหละไปน,นอนผุนเนาะมันเคยในซัตตีกับมานอนเป็นหมูเอื่อยไปเนาะนอนอยู่ห้องบอะนัยแหละนอนเป็นหมูผี่อ่อยเพิ่นปก,กานอนพูเดีว <laughs> เวเพิ่นนอนต่างถิ่นข,งขังแหลก ก็ได้ไปกอ้กอโนมัยตัวนึงง่ายอีกพี่น้องเลยวุ้นบรรยากาศจุ๊บบ้านก็ประมาณนี่กันพี่น้องเดี๋ยวห้าสิบไปเบิ่งหอยกับพี่น้องเรืยกเป็นตบเร็วแล้วบ่ว่านี้บ่ได้เอานามันี่นี่แหละกอนี่แล้วก็บซองกอเนาะนีฮะพ้อแกงเสย กระตังต้มหอยพี่น้องเลยกไก่ที่ซุกเลยพี่น้องต้มให้มันซุกๆมันจังจิมออกเบ็ดขีนะแล้วเขาสิมาเห็ดเจวนะมาทุกคนตันนี้เขา,าสิมาเห็ดแจวเจ้าซีฟูดกินกับหอยนะแจวากันพี่น้อ,นอ,องเลยพวกความปราะมูมีนะแต่ว่าก็ใส่กระเทียมก็ยังนะ เสบซีฟูดกินกับหอยแท่บไปพี่น้องหพยาเห็นเพรนหอยกีกระต่ายนี่หอยขงวะหอยกีกระต่าหอยกีกระต่ายเจ็บก็หอยหอมอยู่พี่น้องแต่มันกับแพงเติบยู่โดนอะไรโดนหาหอยหอมไม่แพะแต่หอยหอม ตอนนี <ừ. S 2> mình, mình đây, ้มันไม่ใหญ่เด้มันเลยเดียวมันก็เลยลุกซื้อมาตะกซื้อมาสองแล้วกินอยอะก็จะว่ามันพอดีสดสดนี่เนี่จะไปมันก็ง่ายเนาะง่ายก็่าถือโทรศัพท์ chạm ừ. vào ừ. no. ừ. quân hơi sẽ say Bết mạng rồi không bớt được sẽ nào còn gì không? nấm tôm nó đầy ừ. hả? Nào, ừ. nào, nào. Ừ. nó không phải nấm chìm chi phụt Nó ốc quá lẹc lắm Nó sẽ ốc quá lẹc lắm, nghe không? Ừm Xài nạm vào Nạm như nào ạ? Nấm tôm xài nấm bà Nấm tôm xài nấm bà Nấm tôm xài การี่จน้อยโอ้อม,มันนสือ,อไ,ไม่นากแล้วส, <ừ. S 1> สิเสตีนไก่ให้จอยตั้มให้ตุเสดเอ้เข้ามากเติมหน้าเอาเลยไปตังกันแล,กแล้วข้ามากขํา

ก็หอยอันนี้ได้เสียบกุหอยอันนี้เนาะมันหอมมันหืมมันหอมวัชพีนี่แหละผีมันแห้งแสบมันหอมน,น,อน,นี่ทุกคนต้มหอยเนาะต้มหอยกับน้ำจิ้มเดี๋ยวเอาไปกินอยู่ซาล่เาเนาะเดี๋ยวจะไปสู่อันพี่อ,อ้อยกินน้ำเนาะ มาทุกคนตอนนี้เมนูขาเดี๋ยวเอาผักมาใส่น้ำพได้กินกับขาเห็ดเดอเป็นเห็ดต่มกบเอาเอาไปใส่ไปหรือเปล่าปลาหนังปลาเน็ดเตะเป็ดเตะเต่าเต่าแม่เพ่งยกเอาไปมะนานะอไปไมะนานเกินกันกแกงอะไรนะอุ่นไปทุกคน

พี่ an, อ้อย <Philadelphia. S 2> สวัสดีครับพี่อ้อยสวัสดีค่ะเพิ่มาหอดบ้านนี่พี่น้องเนี่ยจบเต่เขื่อเตขื่อบน่อยเื่อืนี่ไปนอนน่อนหน้านอนหน้านี่นะครับพี่น้องตบขาหอยยนมากย่างต๊บเข่าน้อยต๊บเขา ี่ข่นเด้ออันี้หอยยังหอยม่เนาะเพื่กินมาหอยนี่หอยต่างต่างมีบ่อืมต่างกันนะ่งัมันอยู่ในห่วยต้นมันโมมนเสตินี่แต่รสชาตจะต่างกันอยู่ตัวนี้มันสีออกบานๆไปอ่านข้อมเหลกไปอ่านข้มูลกอยอิามอางวันนีมาทุกคนแปว่าเอาโลสีเป็นอย่าง เอาลงใหญ่บรรยากาศเออเอาบ่วงบ้างแกนแบบบัวถึงสาระเออเออเอาเอาลางหน้าเขานะพี่น้องน้อยมันกับบัวเถืองเกลียวนี่ส่ปานบัวยูเนาะใส่ปานไปติดเนาะทันมาใช่ไหมนี่เอาอันนี้เคยปื๊ดอักมันนี่นี่แบบนี้มันจันบัวบ้างเอาบ่วงบ้างบ่วงมันจะจานบ่วงไฟบ่วงมัน อยากเป็นด yeah. um, yeah, ึงเดืองเนาะเดืองี่เป็นน้ำกอกรับอะอากาศยเงิบริสุทธิ์มางาผ่ามันอยากเป็นดึงเดืองไเนาะผ่านจะเสเเป็นน้ำทศัมพซิมบงตมกอมนไหไ่มา คอยเอาบมาใส่เปลือห้องนั่งให้มันขนดะตัวนั่งก็เลยแม่นั่งก็มาได้เรอแม่ด้วยคอแม่ด้วยคือต่างชาติมอแดดนักแม่ไงมีขาเราแฉะเรื่องเสร็กินอาารูกกันอยู่แล้วผ่านเสียงพี่ปูแฉะแฉะยี่บ่ หน่อยเป็นเดินทางมาจากไสายขับมาอุบลมาจากอุบลสิลละใก้น oh, ี <Tolkien S 2> ่อยู่ใกล้ๆเองเนาะใกล้ๆก <friend. S 2> ่งตวัดอ <laughs> ุบลครับผมซื้อว่านั่งรถแบบโดนโดนเออเก๊กไก่แต่ว่านั่งรถจักไหมหมอโ่นหรือวนั่งรถอันเถี่ยวนั่งรถทั่วนั่งรถทั่วเติมชามชุ่มหูอืออ้าวชามชุมหเกือบสี่ชุ่มหเขาจะเบะบะจ๊ะเขาจะจอดรไลยหมอนจอดดังชามไล่หมอนนี่แหละพี่น้อย มาเด้เป anyway, oh, ็น so, like ้องะว่าม mm ันไก่อ huh ยู่จังคาเมนข้านถาเมนนางอยู่ก็จะไปหอดบุรีรัมย์ตรงนันจังซั่งว่บอกมึงเ่ยใหนพ่อแบเด่อกินเด้อมาทุกคนมากินข้าวนกันเด้อสบายดีเด้อพ่อใี่กิน้องนอยู่นี่แค่ข้าแรก อย่าานรกีกคือดิ้เ้านล่มันบกวนเยอได้อยู่บ้ามีคนมาดื่มน้ำมันกวนเือ่ใส่ก็แบบนี้อนจะแซ่บเพราะอะไรเนี่ยหอนี่แซ่บป่นี่ใส่กระตุ่มปลากระตุ่มกุ้งนี่แต่เว่าใส่แกงลงไ่เลยว่ามันแซ่บแกงลงไปใส่าขาด Có ừ. cái này đó. Cái con mặt tại ừ. ừ. đẹp của mặt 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 Hoặc độ thôi bóng ra hai tên lửa. Tất nhiên, chip nhiên. chip là hoặc tiêu. Nay hoặc tiêu. Mày đi. Tất nhiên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 . có chuyện hoài ก็แตยร้านกุลูกขึ้เนมะร้เง้ืออปามใช่ลูก้ามามาเกบอัเอาแน่แน่ห้องไม่เหรอไม่มตอมันต่อัไันอ่ดมาต่อแหน้องเหมือนากด นิ่วู่เด็ได้ปะเด้อเออกินเป็นข้าพี่โดสไดีปานุดีป้ดีนี่หันกล้องวัยังโอ้คนไปชาวไรบาุวัดดีค่ะเอาละนี้อาหะไทยเบสิี่เองไยอเือน มื่ออไทยสุทางนิดน่ดน่ก่อน๋าติบุห่บ้ามันเฮ้ยไปเออชามันมีจกใคกินเฮ้ยกข่กินเนาะเฮ้ยแกงบุ้งใหม่ Thì đài khí mình biết, ừ, mình nhìn thấy sắp không? Ừ. Cảm ơn nhìn thấy Con này nó mại với nó, mình chuyên tổng nó mại. À bạn đi nó. Con xuyên, khen, người, ừ. <laughs> à mạc. mà mẹ khen nó mại. nó nó mại, nó mại. Nó mại, có nó mại vậy hay nào? เนี่ยมาวยะกนละกใกับปูแบบมันเนาะันงอันนี้แตว่าไม่ใชเนีอันน้บอเอาเหร่เอามาลยอันนี้นไ่ได้อยากกินใช่กับปูบ่กับปูแบบม้นใ่กับปูแบบแซบกับปูทอดจมเนี่ยได้เปแบบไบ้านเนาะแค้ทำมากอะ เนล่ยเกลไดแบบมันยี่งฟได้ยินเสียงโหลดมาสนับพักก่อนเนาะนี่นนองยี่งฟูเสียงจุเสียงรหลดเสียงโหลดบิดอะไรเธอได้ยินของชามบ้านอันน่นงานแต่เห็นงานแต่อยู่อุบลเนี่ค่ะอยู่อุบล หลานยาอยู่อีกมันเป็นอาหารแบบแล้วอาหารมีซปอาหารพิเศษเขาเขาเป่าเป็นก็เป็นบกบที่เขาเป็นกับเขาเน่ะมีเขามีสุดะละสลัดสูสิซูยังบ่าเหมืนเ้อกินเศษหนึ่งหรอกเลาเขาเลยเม,มืนเป็นเขาขาบนึ่งไปเลยอือ่อจก็โคหนมานี่นน อ่เด้อพี่น้องมานี้เดี๋ยวมานขอจบคลิปกันนะวันนี้กินเข้ากับกรบแขกสร้างฟังไท่เด้อพี่น้องพี่อ่อนมาเดนจะได้มีนู่นเบดูวะครับเจ็บโหยเมื่อคืนเลยกินแกงนมันม่เป็นสวยโอ้นี่อนอกินแกงน้มันน้ำมแกงนมเนี่ยแกงน้ม่เป็นหัวมาเสียดายตัวมาเลเซสยน้ยกุ้งกด้ป ทำไมคนถงดาวกี่ดาอย่ง้เสือาก็เมนได้้นงดาวเ็นใครตอสูจ้าคนไอ้ดาวออมื่ส่งดาวเราบออยเลยแปดแปดยังคือไข่ไยังว่าาแปะค็คิดว่าประมาณาแปะอะแหละข่นาหที่นี่นะสี่สิบสี่สิบเ ปีนี่ละีปาจับจั่ย่านยังหนาหนุ่มอยู่พี่้อกยังคือพี่เจสิบปีสาเจ้ามาเพื่มาใหเผาเลยพืจะกาเอออายุสามพื่จ้กาเลยเ้อพกาเราไปกูอยไปทุกคนเจอกันกิหนาเด้อบ๊ายบาย Right. <laughs>